ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมภูก็มาต่อกับอ่า Rune Factory สามนะครับผม โอเค เลยต่อกันเลย อืม ไปเลยบอสเลยดีกว่าเว้ย จะได้ไม่เสียเวลา เอ่ออันแต่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง วันนี้วันนี้เท่าไหร่ อ่า ยังไม่ได้นอนเลยสัตว์เลี้ยงก็โอ้เดี๋ยวผมทำอาหารหน่อยดีกว่าเว้ย อันไหนฟื้นฟูดีวะ ทำได้หลายอย่างเลยเว้ย อ่าทำทำไปเถอะ โอ้เสียงอะไรวะเนี่ย ทำไมมันรู้สึกเร้าใจแปลกๆ โอเค ทำไปเรื่อยๆครับผม ทำอาหารไปตุนเยอะๆ เผื่อสู้บอสสุดท้ายแล้วมันยากไง เสียงทำอาหารเป็นอย่างนี้เหรอวะ อืม โอเค ทำไปเยอะๆเลย ยังไงก็ ไม่จำเป็นแล้วใช่ไหมวะ ไหนดูดิทำอะไรได้อีก ทำไม่ได้ละ เอ้ย ต่อไปก็เมนูปลา ซาชิมิปลาหมึก จัดไป เรียบร้อย ทำให้หมด ปลาไปก็ทำให้หมด เอ๊ะทำไมทำได้น้อยจังวะ แปลกจริง อ่ะ เมนูทอดก็ทำให้หมด เอาเฮ้ย ทำไม่ได้ กุ้ง อืม ไม่อยากใช้กุ้งเลยฮะ โอเค แต่ไม่เป็นไร เปลืองนิดเปลืองหน่อย เอ้ย สคริปต์แจ็ค ของเต็ม อืม เจ๋งมาก เดี๋ยวเรากินหน่อยดีกว่า ให้ผมค้างเฮ้ย กินแล้วก็ไปลุยบอสกันเลย ขอกินอ่ากุ้งแล้วกัน ฟิง อ่า ส่วนแก้วนี่ไปกิน ไม่เพิ่มอะไรเลยเหรอ เพิ่มน้อยจัง อืม ซาชิมิปลาไปเลย อ่าเพิ่มเลือดได้หน่อยโอเคลุยเลย เอาให้ อืมไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นก็ได้นี่ เดินมาแวบตรงนี้โอเค เลยบอสกันเลยครับผม แล้วเราก็จะได้จบแต่งงานอะไรกันสักที อย่าไปสนใจพวกเนี้ยพวกลูกกระจอก โอเคตามมาตามมา โอ้ วิ่งต่อยาวๆ แฟรี่ เทล อ่าเซนทอร์เหรอมิโนทอร์ดิใช่ไหม คิงมิโนทอรัส มิโนทอรัส โอเคมีมังกรเพียบเลย คลาวดราก้อน เอาไปมา สัตว์เลี้ยงผมจะตายก่อนนะเนี่ย โอเค ลุยกันเลยครับผม เยี่ย แล้วเราก็จะได้ตอบคำถามใช่ไหมวะ รู้สึกจะมีให้ตอบคำถามหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกัน ซาร่า Please don't come any closer ทำไมล่ะ เราไปด้วยกันไม่ได้งั้นเหรอหรือยังไงอะไร Who are you อืม monster กับมนุษย์ อะไรสักอย่างไปด้วยกันไม่ได้เหรออะไรเหรอ อืม รู้สึกว่านี่จะเป็น เทพมังกร เทพมังกรทั้งสี่มั้ง หรือเปล่า รู้สึกว่าภาคหนึ่งภาคสองภาคสามภาคสี่ก็จะมีเป็นมังกรเทพอยู่นะ อืม อะไรอ่ะ ฉันบอกให้ออกไปอะไรเหรอ อืม โอเค ได้เวลาไปแล้ว ผมก็งงๆเหมือนกันแหละลุยมัน วาดอย่างเดียวไอ้ตัวนี้มันกระจอกมากเลยเฮ้ย อย่างนี้ดิเว้ย โอ้ยโอ้สัตว์เลี้ยงเราเหรอบังอาจ เฮ้ยบอกตามตรงว่าผมไม่เห็นตัวเอ้ย โอ้ยกากกากกากเฮ้ยกากกาก โอเคโอ้ยจะปิ้งไปไหนวะ ย่อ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  เฮิร์ตเหรอเฮิร์ต ย่อย่อโอ้ย เฮ้ยบังอาจบังอาจ มังกรเราเดี้ยงไปแล้วไม่เป็นไร เอ้ยเอ้ยเอาไปมากูจะเดี้ยงตามด้วยนะเนี่ย ขอกินยาหน่อยเฮ้ยยาไม่ช่วยอะไรเลย เอ้ยลมลมลมไอ้เก็บสัตว์เลี้ยงก่อน แล้วจะเป็นอะไรวะพีสต็อป ลุยแหลกเออ เออ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าค้างเฮ้ยตกกระจาย อืมเมื่อกี้มันเป็นอะไรล่ะ มันจะตียังไงเราก็ไม่ตายนะเลือดเราจะเหลือหนึ่ง แล้วเราก็อะไรนะไปฟาดมันให้ได้ <laughs> อืมผมก็งงๆอยู่เฮ้ยผมพูดแปลกๆแล้วใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
You don't need to apologize.
The things I said, did some part of me really believe them?
โอ้โหเสียง
Will you ever forgive me?
<laughs>
Don't worry about it.
ไม่ต้องห่วงเกี่ยวกับเรื่องนั้นหรอก
All I cared about was finding you.
ทั้งหมด ที่ฉัน อะไรล่ะ ที่ฉันแคร์เกี่ยวกับการ หาคุณ
I trust you completely.
อืมแปลเอาเองแล้วกันเว้ย
Never stopped loving you.
ฉันไม่สามารถหยุดรักคุณได้ ขอบคุณ จวบ ถึงน้ำตาจะไหล เออ มังเกือมันก็จะออกมา มันยังไม่ตายแน่นอนละมันเป็นเทพ โอเคมันก็จะยอมรับในตัวเราอะไรสักอย่างนี่แหละ อืมมันบอกว่ามันขออภัยด้วยขอโทษ ที่ ใช้อะไรเราก็ไม่รู้ว่ะงง ไปหาอ่านบทสรุปเองแล้วกันขี้เกียจ แปลแปลแปลก็ไม่เก่งด้วย เอาแค่เข้าใจตัวเองก็พอแล้วมั้งเนี่ย อืม มึงไซกูเหลือไซจังไดล่ะ อืม อะไรอะ I refuse I will leave behind da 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 โอ้ โห
Ready to go home?
พร้อมที่จะกลับบ้านหรือยัง แน่นอนค่ะ โอ้ย มีเสียงพูดประกอบด้วยแฮะ เจ๋งเลย โอ้โห แต่งงานแล้วใช่ไหมนี่ จบ Rune Factory สาม โอเค ในที่สุดก็สิ้นเสร็จภารกิจสักที อ่า ส่วนเรื่องโลกนี่ อ่า ยังไงดีล่ะ เรื่องโลกนี่ ผมขี้เกียจอะ แต่ก็อาจ ถ้ามีคนขอก็อาจจะ <laughs> เอามาลงให้ดูก็ได้นะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมขอจบไปแค่นี้ก่อนดีกว่า กว่าจะเป็นเรื่องโลกนี่มันยาวเกิน โอเค ดู cutscene ไปแล้วกัน ต้องกดอีกใช่ไหมเนี่ย
Congratulations!
<laughs> อ่ะ อือฮึ อันนี้มันช้าเองนะ ผมไม่ได้กด ดูไป ซาบซึ้งกับผลงานตัวเอง <laughs>
Good job!
Good job เลย อะไรคือ Good job ตัวหนังสือยาวๆทำไมมันพูดสั้นยังวะ หมู่บ้านมีคนไม่กี่คน อืม เจ๋งเลย เอ๊ะ ทำไมไม่มีโบสถ์วะ มีหรือเปล่าฮะ ผมจำไม่ได้ฮะ ไม่มีโบสถ์ใช่ไหม
May you live long and find inspiration.
อื ม
You two look good together.
โอ้โห น้ำตาไหลอิจฉาดิ <laughs> เออเพิ่งสิบเอ็ดนาทีเองว่ะ ตายแล้ว ไม่เป็นไร โอ้โห คนอวยพรเพียบ อ๋อ
Congratulations!
อ๋อ ซุ้มแต่งงานไง อ๋อ จำได้แล้ว มันมีซุ้มอยู่นี่หว่า ก็ว่าอยู่ ไม่มีโบสถ์ โอ้โห จะไปต่อ Harvest Moon เลยดีไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่าเว้ย Harvest Moon น่ะ ขี้เกียจเก็บของอ่ะ
My condolences.
ไม่แล้วนะซาร่าหรือเปล่าอ่ะ ไม่ใช่ดิ มันเร็วมากเลย
Congratulations!
อืม ผมก็งงๆเหมือนกันนะเนี่ยมันพูดอะไรบ้างวะ โอเคได้อีกสองคนใช่ไหมวะ ใช่แล้วสองคนสุดท้าย
Congratulations!
อืม
Congrats, bro!
เออฉันไม่อยากเชื่อเลยได้แต่งงานก่อนฉัน อะไรประมาณนี้ จบเย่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  ไก่อัด เอ๊ะทำไมมันไม่ร่วมยินดีอะ มันพูดแปลกกว่าเพื่อนเลยนะเนี่ย อ๋อ เอชาเดลาเวน ดึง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  happiness ตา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  เอายังเหลืออีกนี่หว่า อืม ที่จริงอยากจีบคนนี้นะเนี่ย แต่ว่าคาซีนมันไม่ให้ไง ก็เลยจีบตัวหลักไปซะ อืม ระหว่างนี้ก็มีเครดิตไปเรื่อยๆ อ่า อ่ะ คนสุดท้าย โอ้ย ผมสงสารจริงๆเลยเนี่ย <laughs> ดาเรียจัง อืม ผมจีบคุณเธอนะเนี่ย อ๋อ ดาเรียจัง อยู่นอกบ้านคนเดียว น่าสงสารว่ะ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
Congratulations!
<laughs> I'm so happy thank you มอนิกา
Do you take this
เริ่มเริ่มแล้ว
your wife to love forever?
แน่นอน
In sickness and in health, until death do you part?
ใช่ที่สุดแน่นอนอยู่แล้ว
I do.
Do you take this man as your husband to love forever?
<laughs> มีเสียงพากย์ได้เว้ย
Sickness and in health, until death do you part?
I do.
Wonderful!
โอ้หน้าแดงด้วย
May you have the blessing of the land and the trees.
จวบกันเลย
No matter what, I'll never let you go.
ฉันจะไม่มีวันปล่อยเธอไป ฉันจะไม่สั้นมีความจุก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  จวบ ว้า อืม ฟินมากเลย อ่า โอเค เราใส่อยู่ด้วยกันนะ ตอนนี้ ใช่เลย เดี๋ยวไรนี่มันเหมือนความฝันเลย โอเค อันนี้ว่าจะให้เราเรียกอะไรนะ อันแรกก็คือเรียกอะไรก็ได้ใช่ไหม อันที่สองก็คือ อะไรล่ะ คุณคะ อะไรมาดิปะดาลิง <laughs> ไม่รู้เว้ย อ่า เอาอะไรดีอ่ะ เอาอะไรก็ได้ไหม หรือจะเรียกฮันนี่ดีวะ มาฮันนี่ <laughs> เออ แล้วแต่คุณเธอเลยจ้า อ่ะ แล้วแต่นะ เออเรียกเราภูเหมือนเดิมนั่นแหละ โอเค ไม่เป็นไร ให้จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย
Good morning.
จุ๊บอะ ทอยเฮิร์บอะไรเหรอ ได้ทอยเฮิร์บมาเป็นอาหารเช้าใช่ไหม กูว่าแล้ว แดกเข้าไปดิมึง อ๋อ ก็โอเคอยู่นะ อ่า ในที่สุดก็จบ จบแล้วเว้ย ย่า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  จ้า ไอ้ เดี๋ยวผมจะจับนก เป็นการจบลังท้าย จับนก เรียบร้อย เย้ เอาไปให้โซเฟียดีกว่า โซเฟียอยู่ไหนวะ รู้สึกว่าจะมี quest หนึ่งที่จับนกให้โซเฟียนี่แหละ
Wow. Goodbye.
โอเค ไม่เอาเหรอ เอา เอ้า ปล่อยนกไปซะแล้ว โอเค จับใหม่ก็ได้วะ โซเฟียอย่าพึ่งไป เราอุตส่าห์จับนกมาให้นะเนี่ย
Morning. Not a... I feel great.
สงสัยไม่ชอบแฮะ โอเค ปล่อยมันไป <sighs> กลับไปตัด part ดีกว่า part นี้สั้นๆ ก็ไม่สั้นเท่าไหร่สิบเจ็ดนาที โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมที่ติดตาม ซีรีส์ Rune Factory ของผม ภูนะครับผม โอเค ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มซีรีส์อะไรใหม่อีกก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ก็ ขอจบซีรีส์ Rune Factory สามไว้เพียงเท่านี้ และขอขอบคุณสำหรับการรับชม บายครับผม